ชมรมศิษย์เก่านิด้าอุบลราชธานี โดยนายแพทย์สุรพรลอยหา ประธานชมรมศิษย์เก่านิด้าอุบลราชธานี ดร.ไขนภาสุทธิอาคาร รองประธานชมรมศิษย์เก่านิด้าอุบลราชธานี นายประสงค์จันจำปา ดร.สวัสดิ์สุทธิอาคาร ที่ปรึกษาชมรมและคณะพี่น้องนิด้ารุ่น 1 ถึงรุ่น 12 ร่วมบริจาคน้ำดื่มและชุด PPE ให้กับโรงพยาบาลสนาม ภายในศูนย์การเรียนรู้บ้านยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตำบลก่อเอ อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานี
ครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนทั่วไปทั้งหมดนะครับให้ทราบว่าสถานการณ์ทุกวันนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่พวกเราต่างตระหนักว่าเป็นวิกฤตของสังคมไทย นิด้าซึ่งเป็นสถาบันหนึ่งที่ สอนบัณฑิต ที่จบออกมาเพื่อ พัฒนาบ้านเมืองในทุกๆมิติเรามีผู้นำ ที่จบมาจากสถาบันเราล้วนแต่เป็นผู้บริหารทั้งนั้น วันนี้เราได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึง รวมตัวกันนำสิ่งที่ จำเป็น ในสถานการณ์วิกฤตนะครับวันนี้เรารวบรวมปัจจัยจากศิษย์เก่าเท่าที่ รวบรวมได้เรามอบชุด PPE หน้ากาก N95 แล้วก็น้ำ
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนนะครับให้สำหรับโรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อย ให้กับสาธารณสุขจังหวัดเพื่อนำไปมอบกับจุดต่างๆที่มีการ แก้ไขสถานการณ์ให้กับพี่น้องประชาชนเราทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานี ต้องยอมรับว่า ศิษย์เก่านิด้าทุกคน ล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ล้วนตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เรา รวมตัวกันในรูปแบบของคำว่าคนอุบลไม่ทิ้งกัน วันนี้พวกเราทุกๆคนที่มาในตรงนี้เป็นศิษย์เก่าทั้งนั้นล้วนภาคภูมิใจได้เป็นประโยชน์ ซึ่ง หนึ่งในมนุษย์ที่สวยงามของสังคมก็คือการเป็นประโยชน์นิด้าก็ได้สอนให้พวกเราได้ทำหน้าที่ พลเมืองมนุษย์ที่สวยงามให้กับสังคมเช่นเดียวกันกับวันนี้ครับเราได้ทำหน้าที่ ทุกคนมีความรู้สึกภูมิใจและต้องขอบคุณสถาบันที่ได้หล่อหลอมจิตวิญญาณให้พวกเราเป็นผู้นำสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงครับ
สำหรับชุดอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัย ซึ่งก็คืออุปกรณ์ป้องกันและควบคุมความปลอดภัยส่วนบุคคลที่มีมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก โดยทั่วไปบุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องสวมใส่ชุด PPE เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ความสำคัญของชุด PPE เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อผ่านผิวหนังและสารคัดหลั่งของผู้ป่วย ปกคลุมร่างกายทุกส่วน ป้องกันการซึมของน้ำ ป้องกันการติดเชื้อทางอากาศ